หลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงที่เราได้เห็นเม็ดแร่ดินนวลกันชัดๆคือสร้างเนี่ยพูดกันต้องมี 2470 ถึง 2480 มาวันนี้นี่คุยกันเนี่ยต้องเป็นเนื้อทองผสมที่มีอายุระดับ 80-90 ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นการดูการพิจารณาวันนี้เราทำได้มากกว่าแต่ก่อน การสแกนตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะพบทองแดง 64% แบบนี้ มีดีบุกผสมแบบนี้ อาจจะไม่ใช่จุดฟันธง อาจจะไม่ใช่เรื่องที่มีความพิเศษมากมายนัก เพียงแต่ว่าเรื่องขององค์ประกอบความเก่า ผมมองว่าหลวงพ่อเดิมองค์นี้น่าจะให้มุมมองอะไรที่ดีกับนักสะสม จะได้เอาไปใช้เปรียบเทียบ ได้เอาไว้พูดคุยกันสำหรับคนที่มีพระเนื้อทองผสมหลายๆประเภทหลายๆสกุล การที่เราได้เห็นผิวพระแบบนี้ มันสามารถคิดต่อ มันสามารถพูดคุยกันได้ คือ การที่มีเม็ดแร่ดินนวลแบบนี้ มันสะท้อนถึงการหล่อพระแบบโบราณ การจุ่มทาดินนวลที่มีเรื่องของ แร่เหล็กผสม มีเรื่องของเม็ดกรวดอะไรอยู่ที่ผิวพระแบบนี้ มันมีเหตุปัจจัยมาจากขั้นตอน จากกระบวนการของการหล่อพระแบบโบราณ ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นในพระยุคใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องหาความสมเหตุสมผลด้วยตัวท่านเองครับ ผมเองพูดถึง ผมเองแชร์ประสบการณ์ถึง การหล่อพระ ผมเองหล่อทองเหลืองมาก่อน ผมเองเป็นคนที่ทำหุ่นเทียน หล่อหุ่นเทียนขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะ จุ่มทาดินนวล ก่อนที่จะเข้าดินเข้ารวด เพราะฉะนั้นวันนี้ส่งต่อข้อมูล ส่งต่อวิธีการให้ท่านไปหาความสมเหตุสมผล ไปหาไปต่อยอดกับ ข้อมูลที่ วันนี้เราทำได้มากอะครับ การที่มีเม็ดแร่แบบนี้ มีองค์ประกอบมาจากเรื่องของ ขี้ผึ้งที่อาจจะนำกลับมาใช้ใหม่ มีเรื่องของสิ่งสกปรก มีเรื่องของ ดินนวลที่นำมาใช้ แต่ เราจะไม่พบ ในพระยุคใหม่แน่นอน เพราะเขาไม่ได้ใช้ดินนวลธรรมชาติ เขาไม่ได้ใช้ดินปลวก เขาไม่ได้ใช้ขี้เลนเข้ามาร่วมในการหล่อพระในการสร้างพระ ในโรงหล่อเขาใช้ ดินนวลที่เป็นดินนวลสมัยใหม่ มันจะละเอียด มันจะไม่มีผง มันจะไม่มีอะไรติดมาให้เห็นได้แบบนี้เลยครับ สังเกตได้ว่างานหล่อสมัยใหม่เนี่ย ผิวมันจะละเอียด ผิวมันจะเรียบ ในขณะที่หลวงพ่อเดิมฐานสูงองค์นี้ เราได้เห็นสนิม เราเห็นร่องรอยการเหี่ยวย่น เราเห็นการผุกร่อนที่ผิว เราเห็นเม็ดแร่ดินนวลแบบนี้ ซึ่งอยากบอกอยากฝาก กับนักสะสมลองเอามาดูลองเอามาเปรียบเทียบ เขาก็กำลังขยายสูงลองเปรียบเทียบดูถึงผิวพระดูธรรมชาติว่ามีความใกล้เคียงมีความแตกต่างกันอย่างไรสำหรับพระที่ท่านเองมองว่าเก่าถึงยุค ลองขยายดูว่าเก่ากว่าไหมมีองค์ประกอบความเก่าที่ชัดเจนกว่าไหม จุดหนึ่งที่ผมเองอยากบอก อยากสะท้อนให้กับนักสะสมเผื่อเอาไว้พิจารณาคือการฟังเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการพิจารณาเนี่ยครับ อยากให้ฟังจากผู้ที่มีองค์ความรู้จริงๆหลายคนคุยเรื่องวิทยาศาสตร์แต่ขาดองค์ความรู้ บางทีมันก็เลยดูอาจจะเลอะเทอะไปหน่อยซึ่งจุดนี้ไม่ได้อยากจะปรามาสใครเพียงแต่ว่าถ้าการพูดที่ขาดความรู้มันอาจจะทำให้การพูดถึงแนวทางวิทยาศาสตร์ดูไม่น่าเชื่อถือ วิทยาศาสตร์ต้องเปรียบเทียบได้ต้องทดสอบได้ต้องมีข้อมูลที่มากพอ บางท่านก็ใช้วิทยาศาสตร์มายกระดับกับพระที่ตัวเองมีซึ่งการที่ทำแบบนี้มันอาจจะส่งผลเสียกับ นักสะสมท่านอื่นๆได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากพูดอยากให้ท่านไปต่อยอดคือ การที่ท่านก็ต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเหมือนกันหาความสมเหตุสมผล วันนี้ค้นดูใน Google ค้นดูข้อมูลต่างๆในวิกิพีเดียก็ได้ครับมีข้อมูลสนับสนุนที่เราสามารถทำความเข้าใจได้หรือแม้แต่มีโอกาสก็นำไปถามผู้รู้ที่เกี่ยวกับการพิจารณาเรื่องของอายุโลหะเรื่องของโลหะวิทยาองค์ประกอบของโลหะอะไรแบบนี้ครับ เราใช้ตรงนั้นเป็นข้อมูลร่วมกับ การดูองค์ประกอบความเก่าลองพิจารณาถึง ทองเหลืองที่มีอายุว่าเราควรจะได้เห็นผิวเป็นแบบไหนการเปลี่ยนแปลงของผิวพระระดับ 80-90 ปีแบบนี้เราควรจะเห็นอย่างไง หลายคนที่มาให้ความรู้เป็นเนื้อทองเหลืองที่ผ่านการชุบน้ำมันชุบแข็งบ้างอะไรบ้างแบบนั้นหรือแม้แต่ทำผิวให้เก่าก็มีเพราะฉะนั้นถ้าท่านขยายดูองค์ประกอบความเก่าดูเรื่องของการผุกร่อนดูเรื่องของการเกิดสนิมการเกิดออกไซด์ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านจะมีมุมมองที่แตกต่างวันนี้ฝากข้อมูลไว้แบบนี้ครับสะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ